ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคิวในเกม Home Sweet Home Survive แล้วในวันนี้เนี่ยกลับมาตะลุยนิวรณ์แบบโซโล่กันอีกแล้วนะคะทุกคน คือในตอนแรกเนี่ยคิวกะจะมาเล่นอัดคลิปรีวิว skin ยูริแหละ แต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นนะคะทำให้คิวต้องหยิบนายามมาเล่น แต่ด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันดีกว่านะคะทุกคน บอกเลยว่าคลิปเนี้ยมหากาพย์การสู้ชีวิตของนายามมาก มันสุดๆแบบหยุดไม่อยู่ขนาดไหนเนี่ยไปรับชมใน gameplay กันเลยทุกคน let's go
รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ก็พูดมาสิ
รัตนา
โอ้ shit ชื่อในบัญชีหนังหมาของคิวเลยนี่หว่า ไอ้ท็อปเซลไอ้ตัวแจกมันยังไม่โดนแบนจากเกมนี้ไปอีกเหรอวะ ไม่ได้แล้วอ่ะคิวต้องเปลี่ยนตัวเล่นแล้วอ่ะแก ถ้าไม่เล่นหน้ายามนี่คือไม่ไหวจริง เมื่อหลายเดือนก่อนคิวเจอมันคิวก็เล่นหน้ายามนี่แหละเอาไว้ส่องพฤติกรรมเว้ยทำทุกอย่างยกเว้นประโยชน์แม่งเลยบางเกมคือเข้ามายืนนิ่งๆให้ผีตีด้วย อันนี้คิวก็งงเหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไรอ่ะ แต่ว่าไอ้พฤติกรรมเข้าไปแจกที่คิวบอกเนี่ยมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วทุกคนเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะแก้ไขพฤติกรรมของเขาแล้ว แก้ไม่แก้ไม่รู้ว่ารู้แต่หยิบหน้ายามไว้ก่อนละกัน พวกเราจะตายห่ากันหมด โหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับโรงพยาบาลร้างตึก เอ เป็น map ที่เรื่องชื่อว่า dev nerf แล้ว nerf อีก nerf แม่งอยู่นั่นแหละ map นี้เนี่ยเอาจริงๆ map นี้ควรพอแล้วค่ะ แล้วก็ map วัดร้างด้วยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วนะ map ที่ควร rework คือป่าโกงกาง ทีมงานขาป่าโกงกางต้องการการ rework แม่งเล่นไม่ได้เลย คือแบบไม่เคยเล่นด่านไหนแล้วต้องใช้ของจุกเยอะขนาดนั้นมาก่อนอะถ้าเปิดได้ของเกลือตั้งแต่ต้นเกมก็คือเตรียมตัวตายได้เลยงงอะอะอะไรนะอะไรนะอ๋ออ๋อบทมากไปอ๋อขอโทษค่ะขอโทษนะคะ เรากลับเข้ามาใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคน แถวนี้มีกล่องทองมา อ้าว เจอเข็มธรรมชาติเอาไปวางจุดจุกให้เพื่อนก่อนดีกว่า โอเค เข็มธรรมชาติเอาวางรูนี้นะคะ แล้วก็กล่องพิธีอ่านี่ไง มาหากล่องทำพิธีให้เพื่อนก่อนนะ เอ๊ะเหมือนผีจะไปฝั่งนู้นนะ เห็นเพื่อน mark ผีไว้แล้ว อันนี้ชอบเลยนะเวลาคิวมาเล่นโซโล่แล้วเพื่อนเห็นผีแล้วกด F ให้เนี่ย คือถ้ามันไม่ได้กด mark มั่วนะ มันทำให้เพื่อนคนอื่นเล่นง่ายขึ้นมากเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าคนโดนไล่แล้วกด F ให้นะโอ้ยแทบจะกราบตีนเลย เพราะบางทีมันหน้าแดงเราก็อยากไปช่วยมันไง แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะถ้าไม่ได้เล่นหน้ายามอะนะ แล้วเด๋อเองจะบ่นอะไรเยอะแยะวะเนี่ยตั้งใจทำพิธีไป อ้าวไอ้ท็อปเซลมันโดนคนแรกเลยเหรอ เฮ้ยไหวปะเนี่ยเพื่อน รอบนี้เขาก็เล่นดูปกติดีนะ แต่เอ้ยเดี๋ยว เองจะมาโดดตายข้างๆกันอย่างนี้ไม่ได้ชิบหายแล้ว นั่นไงแม่มาแล้ว อุ้ยหวัดดีค่ะแม่หวัดดี อุ้ยติดติดติดเมื่อกี้เดินติดเฉยเลย คิดว่าโอเคแล้วรอบนี้เพื่อนเขาเล่นปกติแล้วค่ะ ไม่มีจงไม่มีแจกอะไรทั้งสิ้น เอา fade แค่นี้ fade ทำไมก่อนพี่เบล ก็มุดรูนี้ไปเลยแล้วกัน อ่ะอ่ะยังไงวะเนี่ย โอเคเขาไม่ไล่ต่อแล้วนะ งั้นก็หาของรอเพื่อนแล้วกันเนาะ จูกันไปเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเราหาของรอ อ้าวนางกลับไปเฝ้าวิญญาณแล้ว เจนระวังอ้าวกดผิดเดี๋ยวก่อน ไม่ได้จะกดบีดีคอยจะกดรันไอ้บ้าเอ้ย โอ้พระสงฆ์ไอ้เบลตัวนี้มันสายเฝ้าวิญญาณนี่หว่าใครเข้าใกล้ปุ๊บมันเข้ามาไล่แบบนี้เลยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยไอ้ท็อปเซลเพื่อนยากมันโดนผีกกวิญญาณเป็นไข่เลยเนี่ยเฮ้ยเจนขโมยวิญญาณไปแล้วสวยถ้าอย่างนั้นช่วงนี้ก็สวดก่อนแล้วกันนะไอ้เกียวหนำเม่งโมเหลงเหเขียว Holy moly macaroni ไม่ได้แล้วว่ะเจนไม่น่าไหวแล้วเดี๋ยวเราต้องไปถือวิญญาณแทนแล้วแล้วก็โอ้โห drop โคตรไกลเลยจะทันไหมเนี่ยเพื่อนอีกยี่สิบวิสิบเก้าวิแล้วโอ้โหยูริก็คิดเหมือนเราเพื่อนยูริสวดเลยเดี๋ยวเราไปหยิบวิญญาณเองสิบวิทันไหมเนี่ยสิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบวิเท่านั้นเออโอ้โหไอ้นี่แม่งก็กกเป็นไข่เลยฮะทำไมฟักออกมาแล้วมันจะกลายเป็นลูกห่านทองคำหรือไงหยิบแม่งมาเลยแล้วกันสามวิสุดท้ายเออ เอ็งอาจจะเคยทำเร็วใส่เรามาก่อนเพื่อนแต่ถ้าตานี้เอ็งตั้งใจเล่นเราคือเพื่อนกันเราจะต้องรอดไปด้วยกันจังไงเอาจังไงเอาจัง
It was at this moment he knew. He fucked up.
โล่ทำไม ผีกดโล่ยังพอว่ากูเนี่ยกดออกตู้มาทำไมก่อน
เออพี่เด๋อจะไปไหนคะ เอานะยามคนนั้นของน้องเบลคืนมาเลยนะคะ
พี่คงให้น้องเบลไม่ได้หรอกนะอีกสามวิมันก็ตายแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นหายตัวพุทธังบังตา ทำบังบังตาสังคังบังอุ้ยบังได้ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวสังคังคงจะบังไม่ได้แล้วโอ้ยเบลอย่ามาทำเป็นรู้ดีได้ไหมเราเนี่ยฮะเพื่อนส่งข้อความมาบอกแล้วว่ากำลังสวดอยู่โอเคเพื่อนสวดให้เสร็จเลยไม่งั้นไอ้นี่ตายแน่มันตายคามือเนี่ยอ่า โอ้ยอีไตโยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เล่นนายามอยู่นี่หว่าอีไตโยเฉยยังไงเบลจะเผยตัวตนออกมาหรือเปล่าเผยตัวตนโอเคสวดได้แปดสิบเปอร์แล้วโอเคเพื่อนก็เหมือนจะดีนะแต่ว่าตอนนี้มันเหลือตั้งสองพิธีนี่สิกูจะโดดจนช้ำเลือดช้ำหนองตายก่อนพิธีเสร็จไหมเนี่ยเออจะหยิบใช้ของอะไรก็ไม่ได้กลัวเพื่อนมันตายถ้าเผลอวางวิญญาณเพื่อนเราพลาดนี่คือตายแน่นอนทุกคนไม่ต้องสืบโอ้ยผีเฟดผีเฟดยังไงทางไหนหน้าหลังหน้าโอเคเฮ้ยสวยพิธีสุดท้าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยมีกำลังใจในการโยกหน่อยเพราะว่าโดนหรือว่าโดนตีอีกทีหนึ่งคือหน้าแดงแล้วนะหน้าแดงแล้วนะเอ้ยจิบหายผีกดอาปะเนี่ยจิบหายผีกดอาเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผีตีไม่โดนได้ไงวะ แล้วก็เข้าตู้ก่อนเลยละกัน stamina ไม่พอใช้แล้วอย่านะอย่านะโว้ยเฮ้ยขอบคุณมากเลยเจนเพื่อน love เจนมาได้ตรงเวลาพอดียังกับรู้ใจยังตามไหมโอเคตามอยู่โดดรอบนี้คงจะหน้าแดงแล้วโอ้ยอ่าโดนตีก่อนโดดอุ้ยแต่ว่าแต่ว่าเหมือนจะเป็นเรื่องดีเพราะว่ามัน fade ไม่ได้หาตู้หลบดีกว่า ฝากด้วยนะเพื่อนๆเพราะเราจะหายตัวไปภายในสามหายตัว รอบนี้คิวมั่นใจว่านางน่าจะหาเรายากแน่นอนอ่ะเพราะนางน่าจะหลอนว่าเราจุกลายเดิมแน่เลยทุกคนแต่จริงๆเราฉีกออกมาแล้วจริงๆช็อตหน้าหลุมคิวพลาดนะคะแต่ว่าไปไปมากลายเป็นเรื่องดีเฉยเลยเพราะว่าถ้าเขาตีเราเขาจะ fade ไม่ได้ไงเอาละ fade เข้ามาแล้วเขาจะ fade หาเราหรือ fade หาเพื่อน fade หาเราโอเค fade หาเพื่อนสวยเลยเพราะฉะนั้นก็ได้เวลาออกมาชุบมันสักทีไอ้ท็อปเซลนี่เพื่อนทุกคนในทีมแลกชีวิตเพื่อชุบมึงขึ้นมาเลยนะฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วก็มาทดแทนคุณพวกกูด้วยเพราะเมื่อกี้กูเกือบตายจริงนะเพื่อนเอาไปเลย hero never die อ้าวเจนตาย ไม่นะเจน โอ้โห อยู่สลับกันดึงวิญญาณตั้งนานนะมาตายตอนนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยเหมือนเขาจะไล่ยูริอยู่เปล่าเพราะฉะนั้นเราไปแอบจุบชุบวิญญาณดีกว่า น้องเจนไม่ต้องห่วงนะเป๊มาแล้ว เอาชิบหายโดดลงมาแบบนี้จะไปชุบยังไง งั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเล่นกันไปก่อนดีไหมอะแกเอาเราลากมาตรงนี้ด้วยชิบหายคิวอีกทีเดียวกันแตกก็ออกแล้วเฮ้ยแล้วมันเลือกคิวด้วยอย่าเลยน้องเบลอย่าทำผีเลยอ้าวไม่ตามแล้วเหรอโอ้ยตกใจหมดเลยเจนเนี่ยยังไงก็ชุบตัวเองขึ้นมาได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบนะหาของรอไปก่อนเด้อแต่ไอพิธีสุดท้ายนี่สิประเด็นถ้ายามอีกคนมันยังไม่มาสวดคิวก็ต้องสวดแทนแล้วอะอะยอมเสียกันแตกขอสวดก่อนแล้วกันนะโอ้ยเพื่อนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจุกไปก่อนนะแกโอมหนำเม่งมะเร็งเฮเกี้ยวหนำเม่งมะเร็งปีเกี้ยวแล้วแล้วดูเงาสัมภเวสีข้างหลัง ไอ้เดี๋ยวมาแล้วเหรอโอ้ยกันแตกออกไปแล้ว <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยตายแน่มันมาแล้วอีนางเบลมันตามมาแล้วเอ้ยน้ำมนต์ขอน้ำมนต์หน่อยนี่ไงเหยาะซอสอ้าวไม่โดนเฮ้ยแต่ถ้าเขามาตามเราแบบนี้พิธีก็ยาวเลยสิครับแล้วก็ชุบเจนได้ด้วยแต่คิวอาจจะตายก็ได้นะเอ้ยเข้าลิฟต์ทันเอ๊ะเดี๋ยวนะพิธีมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไงเพื่อนเมื่อกี้เราสวดมันก็ได้ตั้งเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอมึงอย่าบอกว่ามึงทำแตกนะไม่ได้นะถ้ามึงแตกกูก็แตกตามนะเพื่อน อ๋อแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จงแต่เมื่อกี้พิมพ์ผิดแต่ว่าเราอาจจะตายเราตายเนี่ยอุ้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 ยวุดวิดวุดวิดไปนิดเดียวแต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวอ้าวอ้าวเอ๊ะเอ๊ะอ้าว เกือบตายแล้วเมื่อกี้เบลมันเป็นนวเนียอะไรตรงนั้นวะน่ะโอ้ย stamina หมดโอ้ยเดินผิดชีวิตเปลี่ยนมากชีวิตโอ้ยเจ็บชีวิตเปลี่ยนมาก เพื่อนช่วยด้วยใครก็ได้ยูริรอแฟนให้เราหน่อยเราจะตายแล้วเพื่อนฝากเธอด้วยนะเราขอหนีก่อนกูไม่อยู่แล้วเออเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนผีมันมาจะกินเลือดพวกแล้วช่วยด้วยเฮ้ยสายมือมีสายสิญจน์ขอเข้าก่อนแล้วกันนะครับอ่ะอูตาไปละจ้าเจอกันนะเธอเออ ช่วยเราด้วยนะเพื่อนอีกนิดเดียวเราก็ตายแล้วเรา one hit เรา one hit help ตีอีเบลตีมาเลยเออนั่นแหละสวยอ่ะขอหยิบไปป้องกันตัวก่อนนะเห็นว่ากดรอแล้วเดี๋ยวก่อนด้วย
มันคือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าโล่ออโต้ยังไงล่ะคะพี่เด๋อ
ก็ฉันไม่รู้นี่นะทั้งเกมฉันไม่ได้ไล่ฟาดเธออะเบลเครียดแล้วตอนนี้เพื่อนนี่ก็คือเอาตีนก่ายหน้าผากแล้วทำไมอียามถึงหันมาสวนผี ก็เราไม่รู้จริงๆเพื่อนเราขอโทษเออตีมันตีหน้ามันเอาให้ดั้งหักไปเลย
One hour later.
แกตอนนี้เทรดฉันจนหน้าแดงกันไปหมดแล้วเนี่ยถ้าไม่ไหวก็ทิ้งเราไว้ก่อนก็ได้นะเพื่อนนะทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้อย่าฝืนเลยเฮ้ยเฮ้ย moment ที่ไม่น่าเชื่อ
Emotional damage.
ไอ้ท็อปเซลมันมาบล็อกให้เพื่อนโอ้โหเป็น moment ที่หายากจริงๆแสดงว่ารอบนี้มันตั้งใจเล่นจริงนะแกหิมะจะตกในประเทศไทยวะเนี่ยหรือเป็นไปได้ไหมว่ามันจะแทนคุณที่เราอุตส่าห์แบกวิญญาณมันจุกวะโอเคยูริชุบเราได้แล้วขอบคุณมากเลยนะเพี้ยนเพี้ยนมีโอกาสจะเนรคุณนะค่ะ hero never die โอ้ยเฮ้ยแต่ก่อนเกิดมาก็เจอตีนเลยเหรอใจเย็น
มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ นี่ขนาดยมพบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
กันก่อนนะเบลให้พี่ได้พักหายใจหายคอก่อนขอเวลานอกพี่ขอเวลานอกได้ไหมโอ้ขอบคุณมากเลยยูริขอขอขอตีหน่อยอื้อเอาตีไม่โดนอีกงั้นก็ลงไปก่อนเลยแล้วกันแกคือ <laughs> มันตีไม่โดนอ่ะ แล้วก็หน้าแดงกันหมดทุกคนเลยเนี่ยไม่มีใครเปิดเจอยาเลยหรอ ยาเดี๋ยวต้องการยาเอายูริบอกหลุดมาแล้วจะมาหาเราต่อเลยหรือเปล่าเนี่ยอย่านะกูไม่ไหวแล้วกูไม่มีอะไรไปสู้ไปจุกแล้วเอายาเพื่อนอ๋อเออเออออกไปก่อนเลยเองวันฮิตแล้วนี่หว่าส่วนเราถ้าไม่โดนไล่ก็สแปมของกันดีกว่าเนาะอ่าตรงนี้โอเคประตูเก้าเก้าแล้วเปิดขอยาได้ไหมอะอยากได้ยา ไม่เอาสายสิญจน์ไม่เอายันขอยาโอ้โหได้ไหมไหวอุ้ยสายสิญจน์งั้นก็เอาไปผูกไว้ก่อนแล้วกันนะกันตายอย่างน้อยมันก็ช่วยเรียกโล่ของเบลให้ได้นะคะทุกคนถึงผีส่วนใหญ่เขาจะไม่บ้าบอเดินมาติดสายสิญจน์กันก็เถอะจะว่าไปใครจุกอยู่อะเอาเจนเหรอไปช่วยไม่ได้จริงๆเพื่อนตอนนี้คิวสามารถรับ damage จากมีดเบลได้ประมาณสองทีนะคะทุกคนเอาชิบหายเจนโดนค่ะโอ้โหสายสิญจน์อีกแล้ว double สายสิญจน์เพื่อนบอกเอาเอาอะไรก่อนยังไหวอยู่แต่ว่าเจนมันโดดตายหรือว่าโดนผีฆ่าวะน่ะผีมันกินเลือดไปเลี้ยงอะแกแต่เรายังได้อีกสองฮิตนะคะเพราะฉะนั้นหน้าด้านอยู่ต่อไปก่อนเนาะเออมันต้องได้ยาสักกล่องแล้ววะหน้าแดงกันขนาดนี้แล้วเนี่ยยาดิฉันต้องการยาค่ะคุณหมอ อ้าวแต่เดี๋ยวก่อนหาคุณโทรมาภายในนาทีนี้ยูริออกไปแล้ว
Bye, have a great time.
โอ้ได้ประคำมึงเพิ่งอยากออกประคำให้กูเหรอเออตอนนี้คิวมีไอเดียค่ะทุกคนมึงจุดๆใส่กูทำไมมึงไม่ต้องจุดๆใส่กูกูอยู่ได้เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ออร่าโดนสายสิญจน์ปะน่ะใช่ปะแกโอเคถ้าอย่างนั้นไอเดียที่คิวคิดมาอาจจะใช้ได้ก็ได้นะคนคิวจะล่อผีเดี๋ยวไปติดสายสิญจน์ตรงนั้นแต่ก่อนอื่นคิวต้องเรียกโล่ก่อนนะอ้าวมันเฟดอะไรก่อนเฟดทำไมก่อนฮือจะกดไหมโล่น่ะจะกดไหมโอเคกดโล่แล้วก็ลาก่อนละกันโอ้ยชายโล่ไปแล้วใช่ไหม เอาล่ะตอนนี้ต้องเสี่ยงดวงแล้วเพราะว่าสายสิญจน์น่ะเหลืออีกสองเส้นเหลืออีกสองเส้นต้องลากไปหาสายสิญจน์ก่อนสายสิญจน์สายสิญจน์เป็นชินบีหอยลากมาหาสายสิญจน์เออ ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยเมื่อกี้ คิวไม่นึกด้วยว่ามันจะเดินมาติดสายสิญจน์ตรงนี้พอดี <laughs> โอ้ยโคตรลุ้นเกมบ้าบออะไรกันครับเนี่ย แกคือฉันขอพูดอะไรหน่อยคิวเองก็ไม่รู้นะว่าเขากลับตัวกลับใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเขาอาจจะตั้งใจเล่นขึ้นมาเพราะว่าเราไปช่วยเขาก็ได้นะเพราะว่าตานี้คือแบบทุ่มเทช่วยสุดอะส่วนคนที่แบบเอ้ยไม่เคยเจอเลยมัน toxic ละเออเออดีละดีละค่ะไม่เจอไม่เจอมันก็ดีแล้วนะเชื่อคิวเถอะอย่าไปเจอมันหมดเทเกมเลยโคตรประสาทแดกแต่ก่อนเนี่ยคิวเจอมันบ่อยมากนะเพราะว่าคิวกับมันอะเล่นเวลาเดียวกันพอดีเลยก็ช่วงตีสองตีสามคิวเล่นยันเช้าอะแต่ก่อนอะคือถ้าเจอมันอะแพ้ทุกตาช่วงแรกที่มันโดนแบนรอบแรกอะก็หนักหน่อยนะเพราะว่ามันเข้ามาแล้วนิ่งเลยมันอยู่นั่นแหละแต่มันนิ่งอะแล้วก็น่าจะโดนแบนไปรอบนึงนะเพราะคิวสอบถามทีมงานมา แล้วรอบสองมันกลับมาอีก รอบนี้มันไม่นิ่งแล้ว มันเดินแล้ว มันหาธูปด้วย แต่พอหาธูปเสร็จแล้วมันไม่ทำหาอะไรเลยหลังจากนั้น ถามว่าคิวรู้ได้ไง คิวกดเจอมันทีไรคิวเล่นยามตลอด คิวอยากส่องพฤติกรรมมันอะบางทีแม่งโดนตีทีเดียวเองมั้งแล้วผีไม่เอาต่อ แม่งเอายาเพื่อนไปแดก กูงงมาก ก็ค่อนข้างมีความแค้นอยู่พอตัวนะ แต่วันนี้คิวเห็นมันเล่นแบบนี้คิวก็แปลกใจแต่ถามว่าให้อภัยไหมเอ่อขอให้อภัยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกันนะ เพราะว่าวันนี้มันเล่นดีพรุ่งนี้มันอาจจะเทเกมอีกก็ได้ผีเข้าผีออกอันเนี้ยเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้จริง แต่ก็นั่นแหละอย่าไปพิมพ์ด่ามาเลยนะทุกคนถ้าไม่ชอบคน toxic ก็อย่าทำตัว toxic เองเนาะงั้นวันนี้คิวขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายบ่นเยอะจังเลยวะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ